ดีค่ะพบกับช่อง Mirin Nawin Family เฮ้ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกับเกี่ยวเกมกับ Roblox กันนะคะ เราไปกันเลย ของเราจะเป็นชุดเมสซี่นะคะของหนู เดี๋ยวเราจะไปบ้านกันนะคะ
นะ
ฮะ
เร็ว
ไปไหนอ่ะ
ขับรถไปดีกว่า เอารถอะไรไปดีอะน้องนวิน
รถสามคัน
มองไม่เห็นอ่ะ
รถนี้ ดูนะ
ไม่เดี๋ยวพี่เลือกเอง
รถฟ้าดำ
อืมเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปกันนะครับ อุ้ยขับ โอเค
นั่งมันพอเหรอ
พ่อขึ้นมาเลย
โอเค
ไป หนูจะพาไปเที่ยว
แล้วหนูควรจะ ทำโทรศัพท์
นี่หนูกำลังวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปแล้วนะพ่อ ระวังล่ะ
ครับ
โอ้โห ดูข้างบนสีดาวเต็มไปหมดเลย หนูว่าหนูว้าไปดีกว่า ไปลุกลุกทุกลุกทุกคน เดี๋ยวพี่ลินจะว้าไปนะ
รู้
อ้าวแล้วไม่ขับรถไปอะ
ไม่
ไม่เอาค่ะ ถึงแล้วเนี่ยค่ะ บ้านหนู เนี่ยค่ะ วาร์ปมาแล้วเนี่ยค่ะ
หลังที่เท่าไหร่อะครับ
หลังที่ยี่สิบค่ะพ่อ มาทำงานต่อเลย พ่อเดี๋ยวหนู หนู หนู หนูเปิดล็อกบ้านไม่ได้
อยู่ได้
อ้าวพ่อวาร์ปไม่ได้ พ่อไปไงทีนี้
น้องนาวินไปหาให้พ่อหน่อย เดี๋ยวเราจะไปทำงานแล้ว
ไปไม่ได้
นาวินไปวาร์ปให้พ่อหน่อย พี่ทำงาน
พ่อวาร์ปไม่ได้ครับ
ทำงานก่อน อะไรนะคะ
พ่อวาร์ปไม่ได้
น้องนาวินไปวาร์ปให้พ่อหน่อยครับ
กดบ้านสิครับ
เดี๋ยวพี่มิลินจะพาไปห้องลับกัน
อ่า
ไม่ใช่ครับ
นี่ห้องลับ
กดรูปที่
นี่
เป็น รูปบ้านที่
ออกก่อน ออกก่อน พี่ลินไปนอนก่อนนะจะเช้าแล้ว
ไม่กด ไม่ใช่ครับกด ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยปวดฉี่ไปฉี่ก่อน
กดวาร์ป
ปวดเข้าห้องน้ำ
โอเค
ไม่เอาแล้ว ไม่ปวดละ
เอาพ่อวาร์ปมาบ้านตัวเองแล้วบ้านพี่มิลินอยู่ไหนอะ
ไปนอนดีกว่า
อยู่ใกล้ๆบ้านหนูครับ
กึบ นอนก่อนแล้ว
ฮะ
พี่นอนแล้ว
เอา พ่อไปบ้านตัวเองเลยครับ
ทุกคนคะ เดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำ
มาไปบ้านตัวเองเลยครับ
ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวให้น้องนวินมาต่อนะ
โอเค
น้องนวินมาต่อให้พี่เลยหน่อยเร็ว
ได้ครับ
มา เล่นเจอ
บิลิน
เล่นเลยที่รีบไปเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วว่าต้องเข้าบ้านพี่มิลินใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ
พ่อต้องเข้าบ้านหนู นาวินพูดกับ
เนี่ยพ่อ
พี่ๆด้วย พูดกับพี่ๆด้วย
พ่อมาร์ค
พูดกับพี่ๆด้วย
พ่อเข้าไปทำงานเลยนะ
พูดกับพี่ๆด้วย เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อกันพูดเลยก็ได้
พ่อก็ไปทำงานแล้วนะ
พูดด้วย
นี่ครับ
พ่อต้องทำงานแล้วนะครับ
ครับ พูดด้วย
อ้าว
พูดด้วย พูดด้วย
พ่อพ่อกระเด็นออกมาจากบ้านเลยอะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะหนูจะว่าบ้าน พ่อมาร์ค
ครับ
มาบ้านหนู
ไปบ้านหนู
พ่อว่าไปบ้านตัวเอง
อ่าพ่อมาบ้านตัวเองแล้วครับ
มาหาหนู
มาหาหนูครับ
มาหาหนูครับ
กำลังไปครับ
นี่ครับกำลังเดินอยู่
มาแล้วครับ
กระโดดกระโดด
มีใครนอนอยู่หน้าบ้านน้องนวินก็ไม่รู้ครับ
มาครับ
พ่อเข้าบ้านหนูไปแล้วนะ
จะไม่ได้ไปต่อหลบหลบ
ไม่ใช่ พี่มิลิน
ก็บ้านพี่มิลินเป็นสีแดงพ่อเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูพ่อหยุดพ่อหยุด เดี๋ยวก่อนนะ
พี่มิลเล่นต่อได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
แต่พี่ลินเล่นให้นะ
เอาพ่อเข้าพ่อพ่อนอนรถเข็นเฉยเลย
พ่อข้าไปนอนในบ้านเถอะค่ะ
ก็เนี่ยอยู่ๆพ่อก็นอนบนรถเข็นนะ
อ้าว
อ่า
อ้าว น้องนวินเดี๋ยวพี่เอาน้องนวินไปนอนก่อนนะ เฮ้ยเช้าแล้วนี่ ลืมไป ไปว่ายน้ำกันไหม เอาไหม
เรื่องพ่อพ่อครับ
เอา
ไปว่ายน้ำกันไหมคะ
เอา
ไปว่ายน้ำกันพ่อ ไปว่ายน้ำกันค่ะพ่อ
เตรียมรถเตรียมรถ
เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะ
ไหนรถอะครับ วิ่งไปไหนกันครับ
หนูจะไปว่ายน้ำค่ะ
จะหนูขี่
เอาทำไมไม่ขับรถไปล่ะครับ
หนูขี่สเก็ตบอร์ดไป
อ่ะ หนูเอารถก่อน
โอ้น้องเล่นสเก็ตบอร์ดไปแล้ว
หนูเล่นอันนี้
แล้วพ่อล่ะครับ
พ่อขึ้นมาเลยพ่อขึ้นมาขึ้นหนู
ขึ้นได้ด้วย Let's go ครับไปเลย
อย่าเพิ่ง
อ้าวรอน้องนวินด้วยพี่มิลิน
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้
จอดครับ
โอ้โห
นี่นะคะคือรถของเราพ่อมาคะอันนี้เรียกว่ารถอะไรนะ
เอ ที วี
เอ ที วี นะคะ อุ๊ยอุ๊ยขับเลี้ยวไปหน่อย เดี๋ยวหนูจะไปว่ายน้ำ
มาแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้ย
มาแล้วครับ
พอมาแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ
ครับ
โอ้ย รถนี้ขับยากไปหน่อยนะคะ
ไม่มีใครขึ้นหลังหนูเลยอ่ะ
โอ้ย
ป้าเดี๋ยวพ่อไปนั่ง
ไม่หนูอยากให้พี่มิลิน
พี่มิลินต้องขับครับเพราะพี่มิลินเป็นคนเล่น เป็นคนถ่ายคลิปอยู่
อืม โอ้โห
โอ้ย
เอาล่วงสินั่น
ก่อนอื่นดูส่วนผสมกันก่อนนะคะก็จะมีเนื้อวัวนะคะ
ล่วงไปเลยครับ
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ
ไป ไปกัน
ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วหวานอย่าง
ไปไหนกันแล้วครับ
นะคะ
พ่อโดนทิ้งครับ
ซอสหอยนางรม
พ่อคะ
ค่ะ น้ำตาล
เจอกันที่จุดเกิดค่ะ
นะคะ
อ่า ไปดิซิ่งไปเลยครับ
จะหมักไว้ก่อนนะคะ ใส่ทุกอย่าง
ไปที่ตรงนั้นกัน
ซิ่งไปเลยครับ
ไปว่ายน้ำ
ไปน้ำค่ะ
ไปว่ายน้ำกันค่ะ
ไปแล้ว
นี่ค่ะ ถึงแล้ว หนูไปว่ายน้ำก่อนแล้ว
โอเคพ่อนั่งรออยู่ข้างบนนะครับ
เนื้อนี่พี่จะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
พ่อคะเดี๋ยวหนูจะพาไปทางลับ
ในตู้เย็นค่ะ
ทางลับอีกแล้ว
ดูตรง เท่าที่ว่ายน้ำมันอยู่ตรงจุดเกิดอ่ะ
คนให้เข้า
พี่มิ
มันจะมี
กันนะคะ
ลินจริงๆหนูเคย
ทางลับอยู่
พี่จะหมักไว้นะคะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
จริงๆหนูเข้าได้แล้วนะ
ใช่
แต่
เราจะมาทอดกันค่ะ
ไง
แต่มันขังหนูไว้
พ่อไปเร็ว
พ่อนั่งไงพ่อ
ครบหนึ่งชั่วโมงได้เวลาทอดนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะ
นั่งรออยู่ตรงชิงช้านี่ครับ
น้ำมันร้อนตามด้วยเนื้อเลยนะ
อ้าวพ่อมาตรงนี้พ่อมาหาหนู เดี๋ยวหนูกระโดด
ใช้ไฟกลางค่ะ
หนูอยู่นี่
หนูเข้าได้แล้ว
เพราะว่าเราจุ่มซอสลงไปนะคะ
ไหนอะ
ถ้าใช้ไฟแรงเนื้อของเราจะดำไหม้
เดี๋ยวพี่ลินไปก่อนนะ อ้าวลืมพ่อ
ทอดไป
พ่อมาเร็วๆค่ะ
หนูเปิดประตูไว้แล้ว
ทอดไป
ไหน
เร็ว
เรื่อยๆค่ะ
อะครับ
หนูเปิดประตูแล้ว
ใช้ไฟกลางนะคะ
พ่อมาทางนี้
ไหน
ลงไปเลย
เท่านั้นละค่ะ ก็ตักออกได้เลยนะคะ
เร็วหนูเปิดประตูแล้ว
รอแป๊บนึงครับ
นี่นะคะ
หนูเปิดประตูแล้ว
ซอสก็จะแยกออกจากน้ำมันแบบนี้ค่ะ
ไหนอะ อ่านี่
นี่ค่ะ น้องเปิดประตูให้
เนื้อของเราก็จะเงาเงา
นี่
นี่ค่ะ
นะคะ
นี่พ่อมาเห็นข้างบนไหม
เคลือบอยู่ตรงเนื้อหมดเลยนะคะ
อ๋อ เอามุดมาอยู่ข้างล่างได้ด้วย
ใช่ไง พ่อมาเรามาสร้างบ้านกันไหม
ได้ครับ
นุ่มๆนะคะ สูตรนี้ทำง่าย
เรามาสร้างบ้านกันไหมคะ
สร้างสี่
แบบนุ่มๆอร่อยๆนะคะ
ก็เรา มีบ้านเราสร้างบ้านกันเสร็จแล้วนี่ครับ
เท่านี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ
หมายถึงในนี้มันสร้างบ้านได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ
แต่เราลบบ้านกันไหม
ได้เราบ้านเลย
อืม
พี่เราบ้านแล้ว
หนูก็ด้วย
อืม
พี่จะมาสร้างบ้าน
อืม
หนูก็เหมือนกัน
อืม
ไม่ ไม่ใช่ผิดผิดกดผิดอัน อันนี้
หนูจะมา
แล้วก็
เครื่องแต่งหน้าจะอยู่ข้างในนี้พี่มิลิน
พี่มาลิน อะไรคะ
เครื่องแต่งหน้า
พลินจะเตรียมลูกฟุตบอล
มิลินเครื่องแต่งหน้าจะอยู่ในนี้ดู
วางไว้ตรงนี้
ดู
ครับ
ดูครับ
วางไว้ตรงนี้
เอ็มไม่ใช่หรอครับจะจะวางตู้เซฟ หยิบได้ตรง
พิน
หยิบได้เลย
โอเคดูฝุ่นเสร็จแล้ว นี่ หนูหาของกินด่วน
ใครมาครับ
ฮะ
ให้อา
นี่ค่ะ เรากิน ขนมปังอยู่นะคะ พ่อเตรียมเสบียงด้วยสิ
ทะเบียนอะไรครับ
เสบียงอ่ะ เสบียงอ่ะพ่อ
ยังยังยังค่ะยังไม่หาเข้าไปเลย
มากับสิ่งนั้นเหรอ
พูดด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้าวมีเท่านั้นก่อนนะ เดี๋ยวก็สุก
นี่ค่ะ หนูกำลังพี่เอิม
สวัสดีค่ะน้องไปกินข้าวอยู่ค่ะ
เอิมเรา
สวัสดีครับ
ว่าแบ่งกันไปก่อนที่หุงข้าวกำลังสุก
สวัสดีค่ะ
มันอยู่ในถ้วยอะอา
สวัสดีครับ
เล่นเกมถ่าย
ไปคุณตั้ม
ข้าวอะ
YouTube ลง
เข้าเกม
YouTube
เก่งมาก
จานนั้นน่ะแบ่งกันไปก่อนเดี๋ยวข้าวก็สุกแป๊บเดียว
นี่ค่ะ เก็บก่อน เดี๋ยวเก็บเสบียง พ่อสร้างบ้านด้วยนะคะ
สร้างเลยค่ะ
นี่คนแต่งหน้า
อันนี้เขาของหนู เพราะว่าของหนูจะมีลูกบอล
โอ้ เก่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูจะกินชีโต๊ส นี่หนูกินชีโต๊ส ใครมาเล่นบอลหนู
กินข้าวยังโจ้
นี่
ไม่หิวเลยอืม
นี่ใครมาเล่นบอลพี่
อืม
พี่เอาชีโต๊สออกก่อน
เอา เอาเข้ามาทำไม
เตรียมชีโต๊สไว้
เอามาเช็ดทำไม
พี่เล่นบอลก่อนแล้ว
ไม่เอาไม่เอามา
โอ้ยเบื่อแล้ว อยู่ในนี้มานานแล้ว นาราวีมาปิดคลิปกัน หรือว่าจะไปต่อดี
ปิดก่อนก็ได้ครับนานแล้ว
โอเค ปิดก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาต่ออีก
โจ้กิน
อืม